หิวไม่หยุด สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาพาทำสลัดม้วนหรือสลัดโรลเนี่ยแหละครับ เริ่มจากเราเตรียมผักของเราถาดใหญ่นะครับ วันนี้ผมมี red oak green oak แล้วก็ผักคอสส่วนของแตงกวาแล้วก็แครอทก็แค่ตบตบตบอย่างนี้ครับ ก็ได้แล้ว เรามาเตรียมไส้กันครับ เริ่มจากต้มน้ำให้เดือด แล้วก็เอาฟอสซิล เอ้ยไม่ใช่ หมูสับทรงเครื่องของเราซึ่งเก็บไว้นานแรมปีแล้วครับ มาต้มให้สุก แล้วก็ช้อนขึ้นพักไว้ก่อนนะครับ จากนั้นก็นำกุ้งลงต้มครับ สักพักหนึ่งครับ แล้วก็ช้อนตักพักไว้ก่อนครับ มาทอดไข่เจียวของเรานำมาสับครับ สับสับสับเสร็จแล้ว อันนี้เป็นไก่อกไก่ลมควันนะครับ เก็บไว้ในชาติไหนก็ไม่รู้ครับ เอามาสับสับสับนำมาเป็นไส้ได้เหมือนกันครับ อันนี้คือไส้กรอกเนยนะครับ นี่ครับนักเล่นแร่แปรธาตุไส้กรอกโปะเข้าไปครับ จากนั้นนำกุ้งของเรามาสไลด์แบ่งเป็นสองชิ้นเท่าๆกันครับ ต่อไปก็เป็นปูอัดนะครับ ไม่ต้องทำอะไรมากครับ แกะซองก็ใช้ได้เลยครับ และนี่คือไส้ทั้งหมดของเราครับ ทีนี้เรามาเริ่มห่อกันได้เลยครับ นี่วางแผ่นแป้งลงไปชุบน้ำแล้วนะครับ จากนั้นก็ใส่ผักตามต้องการ เริ่มจากกรีนโอ๊กลงไปก่อนครับ วางให้เต็มเลยนะครับ หนึ่งแถว พอหรือยัง ยังไม่พอก็ใส่เพิ่มเข้าไป พอหรือยัง เอาใส่เพิ่มไปอีกนิดนึง ดูเหมือนจะยังไม่พอ เอาใส่เพิ่มไปอีกก้านหนึ่ง จากนั้นเราก็นำหมูสับทรงเครื่องของเราโปรยลงไปให้ทั่วครับ นั่นใส่เข้าไปครับ ยังคงใส่ต่อครับ ใส่ต่อเนื่องครับ ชอบมากใส่มาก ชอบน้อยใส่น้อยครับ แต่ผมชอบมากครับ ผมก็เลยใส่มากครับ ยังใส่ต่ออีกครับ ไม่หยุดครับ ใส่ต่อเนื่องครับ นั่นครับ จากนั้นเราก็นำกุ้งของเราโปะลงไปครับ อย่างนี้ครับ ใส่แครอทปิดท้ายอีกทีครับเพื่อกันเครื่องของเราทะลักออกมาครับ เวลาเราห่อครับ เริ่มการห่อครับ โอ้ ชิ้นแรกมือจะสั่นๆหน่อยนะครับ เอาละครับ ประคองครับ กั้นหายใจด้วยครับ เคล็ดลับก็คือห่อยังไงก็ได้ครับ ให้มันแน่นครับ ต้องแน่นเข้าไว้ครับ เพื่อกันเครื่องของเราทะลักออกมาเวลาเราหั่นครับ นั่นนะครับ ม้วนเข้าไป สำเร็จแล้วครับ หนึ่งชิ้น นี่ นี่ เป็นไงครับไม่ต้องห่วงนะครับ แป้งของเราเหนียวนุ่มมากครับ เครื่องของเราไม่สามารถทะลักออกมาจากด้านข้างได้เลยครับ นอกจากด้านหัวกับด้านท้าย ทะลักออกมาแล้วนั่นไง ชิ้นที่สองครับ เราเอาเลดโอ๊กของเราวางครับ วางเข้าไปครับ เอาจัดใหม่ วางเข้าไปให้หนำใจเลยครับ อยากกินผักมากผักน้อย ใส่เข้าไปครับ อย่ายั้งครับ ใส่เข้าไป นั่น ถูกต้องครับ เพิ่มเข้าไปอีกครับ แล้ววางแตงกวาหั่นยาวของเราลงไปก่อนครับ แล้วก็นำ ไส้ของเรา หมูสับทรงเครื่อง เติมเข้าไป เติมเข้าไปให้พอใจครับ เติมเข้าไปอีก ยังคงเติมแบบต่อเนื่อง ไม่หยุดพัก จากนั้นนำปูอัดของเราวางลงไปสักสองชิ้นครับ อืม จัดได้ดี แล้วเริ่มห่อครับ อ่า ประคองเข้าครับ กั้นหายใจ ม้วนเข้าไปให้แน่นที่สุดครับ นี่ นี่ ประคอง อืม เอา เอาใจช่วยด้วยครับ หมุนเรียบร้อยครับ มา ชิ้นที่สามครับ เรากลับมาที่ กรีนโอ๊กอีกรอบหนึ่งครับ ใส่เข้าไป อืม ยังไม่พอใจ ยังใส่ต่อ นั่น อืม ดี เพิ่มเข้าไปอีก ดีมากครับ ใส่เข้าไป อย่าหยุด เอาให้จุกๆ แน่นๆไปเลยครับ อืม แตงกวาอีกชิ้นหนึ่งวางทาบลงไป ใส่ไข่ทอดของเราลงไปครับ ไข่ทอดผัด แล้วก็นำมาสับครับ ใส่ลงไป อย่าหยุด ใส่ลงไปแบบไม่ยั้ง ตามด้วยไส้กรอกเนยของเราครับ ใส่ไปให้เป็นทางรถไฟไปเลย ใช้แครอทโปะอีกนิดหน่อยครับ กันไส้เราทะลักครับ อืม ไม่ได้ หกไม่ได้ครับ เอาให้เรียบร้อย เก็บทุกเม็ดครับ เอากระจายไปฝั่งนู้น กลับมาใส่ไว้ครับ อืม เริ่มประคองห่อครับผม ประคองห่ออย่างเบามือ แต่สเต็ปสอง เห็นไหมครับ ไส้จะล้น ไม่ต้องห่วงครับ นี่ ลากมา ม้วน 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 เรียบร้อยครับผม ชิ้นที่สามผ่านไป อืม ตบ ตบให้ดูเลยครับว่าแน่นจริง อ่ะ ชิ้นที่สี่ กลับมาที่เลดโออีกรอบครับ ใส่เข้าไปครับ อย่าหยุด ใส่เพิ่ม อืม เพิ่มเข้าไป ใส่อีก จากนั้นนำไก่รมควันของเราใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปให้เต็มเลย ตามด้วยปูอัด สองชิ้น แล้วปิดท้ายด้วยแครอทซอยครับ กันน้องทะลักออกมาครับ มาจากนั้นเริ่มห่อครับ ประคองห่อแบบกลั้นหายใจอีกทีครับ ห่อเข้าไปห่อเข้าไปนั่น เรียบร้อยครับ ต่อไปชิ้นที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ครับ ทีนี้เรามาเริ่มที่ผักคอสมั่งครับ วางลงไปสองใบน่าจะอยู่เลยครับ ลงด้วยแตงกวา แล้วก็หมูสับทรงเครื่องของเราโปรยลงไปเลยครับ โปรยลงไปให้เต็ม ยังคงใส่ต่อครับใส่ต่อเนื่องใส่แบบไม่หยุดยั้งครับ จากนั้นนำไส้กรอกเนยของเรา โปรยตามลงไปครับ อย่างนั้นครับอย่างนั้น จบด้วยแครอทซอยเช่นเดิมครับ นี่ประคองห่อเช่นเดิมครับกลั้นหายใจและประคองห่ออย่างปราณีตครับ ห่อม้วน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  นั่นแหละครับ เรียบร้อย มาครับเริ่มชิ้นต่อไป ผักคอสลงก่อนเหมือนเดิมครับ อืม เด้ออย่าเด้ออืม ชิ้นที่สองวางลงไปครับ อ้าวยังดื้อ ดื้อก็ต้องกด นั่นอืมตามด้วยแครอทครับผม แครอทโรยลงไปครับ ยังคงโรยต่อเนื่องครับ แล้วก็โปรยหมูทรงเครื่องเราลงไปครับโรยต่อครับ เพราะรสชาติดีก็เลยต้องใช้เป็นเบสครับโรยต่อครับจากนั้นนำกุ้งของเราลงไปครับเรียงให้สวยงามเช่นนี้ครับ จากนั้นเริ่มประคองม้วนครับ ม้วนด้วยความตั้งใจ ใจต้องนิ่ง อย่างนั้นครับ ม้วนต่อครับ ม้วนให้แน่นที่สุดครับ กั้นหายใจไว้ด้วยครับ นั่นแหละครับเสร็จแล้วครับ มา ทีนี้จะมาทดสอบครับ ว่าแน่นจริงหรือเปล่า โดยการหั่นให้ดูเลยครับเริ่มจากกะ หั่นตรงกลางก่อนครับ นั่นนั่นครับ แล้วก็หั่นต่อไปแบบพอดีคำครับ จากนั้นก็ลองตั้งดูครับ ถ้าไส้ไม่ทะลักออกมาก็แสดงว่าใช้ได้ครับ เอ่อชิ้นขวาไม่สวย จัดการครับเข้าปากเรียบร้อยครับ รับประทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดหรือครีมสลัดวาซาบิก็เข้ากันเข้ากันครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ หิวไม่หยุด